มีใครเป็นเหมือนกันบ้าง เวลาซื้อของชอบเก็บถุง แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ รกไปหมด เราก็เลยจะนำถุงทั้งหมดมาพับเป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อที่จะเก็บ ช่วยให้ประหยัดพื้นที่ในการเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ดูไม่รกตาด้วย พับไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ จากที่ตอนแรกยัดเต็มถุงไปหมดเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็ไม่รกด้วยประหยัดพื้นที่